มีคนเคยพูดไว้ว่า รอยยิ้มของคนเราไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความสุข แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง โดยเฉพาะกับคนที่ผ่านความเจ็บปวด ความล้มเหลว หรือความสูญเสียมาในชีวิต แต่ยังยิ้มได้ คนเหล่านั้นคือคนที่ควรได้รับการชื่นชมมากที่สุด เพราะเขาไม่ได้ยิ้มเพราะไม่มีปัญหา แต่เขายิ้มทั้งที่มีปัญหาเต็มหัวใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังของรอยยิ้มจากคนที่ผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิต ในช่วงชีวิตของคนเราทุกคนต่างต้องเจอกับความทุกข์ ความผิดหวัง ความเศร้า หรือแม้แต่ความเจ็บปวด บางคนเสียคนรัก บางคนล้มเหลวในการงาน บางคนสูญเสียความหวังจนแทบหมดแรงจะลุกขึ้น แต่ในความมืดมนเหล่านั้น ยังมีแสงเล็กๆ ของความหวังซ่อนอยู่ และแสงนั้นก็คือความสามารถในการยิ้มออกมา แม้หัวใจยังเจ็บอยู่ก็ตาม ลองนึกถึงแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งที่ต้องทำงานทั้งวัน เลี้ยงลูกคนเดียว หาเงินจ่ายหนี้ แต่ทุกเช้าที่เธอส่งลูกไปโรงเรียน เธอยังยิ้มให้ลูกเสมอ เพราะเธอรู้ว่ารอยยิ้มของเธอคือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับลูก หรือชายหนุ่มที่เคยล้มละลาย เคยไม่มีบ้านอยู่ แต่เขาก็ยังมองโลกในแง่ดี และเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยหัวใจที่ยิ้มได้ แม้เจ็บลึกอยู่ข้างใน รอยยิ้มของคนเหล่านี้ไม่ใช่การปฏิเสธความจริง ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือสัญลักษณ์ของจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ มันคือพลังที่บอกกับโลกว่า แม้ฉันจะผ่านเรื่องราวร้าย แต่ฉันยังเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆ ฉันยังเลือกที่จะใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดขังฉันเอาไว้ ในบางครั้ง ชีวิตอาจไม่ยุติธรรมกับเรา เราอาจโดนทำร้าย โดนหักหลัง หรือโดนทอดทิ้ง แต่ถ้าเรายังยิ้มได้ แม้ในวันที่ใจแตกสลาย แปลว่าเราชนะแล้วในแบบของเรา เราไม่ได้ชนะใคร แต่เราชนะความกลัวในใจ ชนะความเศร้าที่พยายามจะลากเราให้จมอยู่กับอดีต คนที่ยังยิ้มได้แม้ผ่านอะไรมามากมาย คือคนที่ได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ด้านมืด และการยิ้มคือการเลือกที่จะเดินต่อในขณะที่น้ำตายังแอบไหลอยู่ในใจ มันคือความกล้าหาญที่ไม่มีเสียง มันคือพลังเงียบที่บอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมามากแค่ไหนในชีวิต ขอให้คุณรู้ไว้ว่า การที่คุณยังยิ้มได้ คือสัญญาณที่ดีที่สุดว่าคุณยังมีพลัง คุณยังมีความหวัง คุณยังมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อ ขอบคุณที่คุณไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่คุณยังเชื่อในตัวเอง และขอบคุณที่คุณยังยิ้มให้กับโลกนี้ แม้ในวันที่มันไม่เป็นใจ สุดท้ายนี้ อย่าลืมนะว่า การยิ้มของคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด คุณอาจไม่รู้ตัว แต่คุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนที่กำลังหมดหวังอยู่ ได้เห็นแสงสว่างเพราะรอยยิ้มของคุณ จงภูมิใจในหัวใจของตัวเอง และจงยิ้มต่อไป แม้ในวันที่เจ็บที่สุด เพราะนั่นแหละคือความเข้มแข็งของคนจริง